ผู้ใหญ่สินสมัยนั้นเป็นผู้ใหญ่หนุ่มของหมู่บ้านที่ชาวบ้านให้ความนับถือยำเกรงมากคนหนึ่งเพราะว่าเป็นคนที่มีใจนักเลงและไม่กลัวใครคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนโดนข่มเหงในเรื่องต่างๆหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกหรือเจรจาว่าความที่สมัยก่อนนั้นชาวบ้านจะไม่ค่อยมีความรู้มากนักอำนาจท้องถิ่นจะตกไปอยู่ในมือของผู้ที่มีอิทธิพลเศรษฐีคนมีเงินมักจะเอาเปรียบชาวบ้านต่างๆนานาเลยจนมาถึงพ่อของผู้ใหญ่สินเองที่ก่อนจะมาเป็นผู้ใหญ่ถูกกำนันและเศรษฐีในตำบลร่วมมือกันเข้ามายึดครองพื้นที่ที่ทำกินที่เป็นมรดกไปเกือบครึ่งและได้มีการทำร้ายพี่ชายของผู้ใหญ่สินจนถึงแก่ความตายและยัดเยียดข้อหาให้ต่างๆนานาเพื่อให้พี่น้องของตนนั้นพ้นความผิดซึ่งในช่วงนั้นชาวบ้านต่างก็รู้กันดีและโดนกันมาหลายรายในหมู่บ้านแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปท้าทายอำนาจเถื่อนของคนพวกนั้นจนการตายของพี่ชายทำให้ผู้ใหญ่สินในสมัยนั้นยังบวชเป็นพระอยู่ที่วัดอีกหมู่บ้านหนึ่งต้องลาสิกขาออกมาด้วยความแค้นโดยที่ก่อนหน้านั้นตั้งใจว่าจะบวชเรียนศึกษาวิชาอาคมไปเรื่อยๆเพราะมีพี่ชายคอยดูแลพ่อแม่อยู่แล้วเลยไม่ได้ห่วงอะไรสุดท้ายจากที่บวชเรียนมาตั้งแต่อายุสิบสามก็ต้องมาละผ้าเหลืองเหน็บมีดเพียงเล่มเดียวที่เป็นมีดหมอลงอักขระอาคมเอาไว้ยาวเกือบศอกเดินทางกลับเข้ามาที่บ้านจัดการกับงานศพของพี่ชายจนเสร็จเรียบร้อยแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ได้ไปรื้อรั้วที่กำนันและเศรษฐีนั้นได้ล้อมเอาไว้ออกจนหมดลูกน้องของกำนันมาพบเข้าก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นผู้ใหญ่สินเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาแต่ก็พุ่งเข้าใส่ทันทีที่พบเห็นกันลูกน้องกำนันหกคนที่มาถูกผู้ใหญ่สินที่สูงใหญ่กำยำประเคนเข้าใส่ทั้งหมดทั้งเท้าเข่าศอกจนหน้าแตกยับเยินกันหมดทุกคนมีดพกที่ชักออกมาแทงสวนออกไปก็ไม่ได้ระคายเคืองผิวของผู้ใหญ่สินเลยแม้แต่น้อยสุดท้ายก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดกลับไปไม่ทันที่กำนันที่กำลังเดือดดาลอยู่หลังจากที่รู้เรื่องกำลังจะยกขโยงกันไปหาผู้ใหญ่สินตัวผู้ใหญ่สินเองก็เดินตรงดิ่งเข้ามาในตัวเรือนหลังใหญ่ของกำนันเพียงผู้เดียวกำนันที่มีปืนอยู่ในมืออยู่แล้วก็ยกปืนยิงสวนเข้าไปที่ร่างของผู้ใหญ่สินตามที่ลูกน้องนั้นบอกจนร่างของผู้ใหญ่สินกระเด็นหงายท้องไปไม่เป็นท่าลูกสมุนพวกนั้นก็กรูเข้าไปหมายจะกระทืบซ้ำแต่ก็ต้องถอยผงะออกไปหน้าตาตื่นเพราะว่าร่างของผู้ใหญ่สินที่เห็นกระนั้นไม่มีแม้แต่รอยเลือดหรือลูกกระสุนปืนที่ยิงใส่เข้าไปเต็มๆแถมยังลุกพรวดพราดขึ้นมายืนจังก้าถลนลานด้วยความโมโหสุดขีดแต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือร่างค่อยๆออกลายคล้ายกับลายพาดกลอนของเสือไปทั่วร่างพุ่งกระโจนเข้าชกต่อยกับลูกสมุนของกำนันจนกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทางไม่เป็นท่าแต่กระเจิงกันไปเพราะว่าสู้แรงของผู้ใหญ่สินไม่ไหว ก่อนที่ผู้ใหญ่สินจะพุ่งเข้าไปกระชากลำคอของกำนันมาบีบเอาไว้แน่นกำนันตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นมาก่อนหมัดของผู้ใหญ่สินประเคนเข้าที่ใบหน้าของกำนันจนอ่อนปวกเปียกคามือปากคอแดงฉานไปด้วยเลือดโดยที่ลูกสมุนได้แต่ยืนดูทำอะไรไม่ได้เพราะโดนกันไปก่อนหน้านั้นแล้วเลยพากันรู้ฤทธิ์เป็นอย่างดีหลังจากนั้นกำนันและลูกน้องก็ถูกมัดด้วยเชือกแล้วก็ลากเดินออกไปจนถึงตัวอำเภอที่อยู่ห่างออกไปยี่สิบกว่ากิโลเมตรโดยที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่คนเดียวข้อหาร่วมกันฆ่าพี่ชายของผู้ใหญ่สินที่มีชาวบ้านเป็นพยานให้หลายสิบรายขากลับผู้ใหญ่สินก็เลยเดินตรงดิ่งไปที่เรือนของเศรษฐีต่างบ้านที่อยู่ระหว่างทางแต่พบว่าได้หนีไปก่อนหน้านั้นแล้วเหลือไว้เพียงแต่ลูกกับเมียไม่กี่วันก็ขนข้าวของย้ายตามกันไปอีกเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ของผู้ใหญ่สินเข้าต่อมาชาวบ้านที่หลุดพ้นจากกำนันและเศรษฐีหลายรายก็ยกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งผู้ใหญ่คนเก่าก็ยอมสละตำแหน่งให้และได้ช่วยเหลือชาวบ้านในหลายเรื่องทั้งในหมู่บ้านของตนเองและในหมู่บ้านละแวกใกล้ๆไม่ถึงปีก็ได้ข่าวว่ากำนันได้ออกมาจากคุกแล้วไม่รู้ว่าที่หายไปนั่นไปอยู่ในคุกหรือว่าไปอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่ามีอิทธิพลและพวกพ้องอยู่เป็นจำนวนมากแต่ครั้งนี้ไม่กล้าที่จะกลับเรือนของตนเองแต่มีชาวบ้านพบเห็นว่าผู้ที่มีวิชาอาคมวัยกลางคนเข้ามาอยู่ที่เรือนแทนและลูกสมุนเก่าๆของกำนันจำนวนหนึ่งได้พาเดินสำรวจไปหลายๆหมู่บ้านที่กำนันเคยครอบครองอยู่และยึดเอาที่ทำกินของชาวบ้านพวกนั้นไปเป็นของตนเองชาวบ้านพวกนั้นจำลูกน้องของกำนันได้ต่างก็พากันหวาดกลัวขึ้นมาอีกเริ่มได้ยินไปถึงหูของผู้ใหญ่ศิลป์แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ก็ได้ยินข่าวว่าชาวบ้านถูกเสือลากเข้าไปในป่าทีละลายสองลายแล้วมักจะเป็นชาวบ้านที่กำนันนั้นเคยได้ยึดเอาที่ดินไปทำกินเหมือนตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นและก่อนหน้านั้นก็ไม่มีการพบเห็นเสือมาก่อนมีชาวบ้านบางรายที่เห็นคนที่คล้ายหมออาคมที่มากับกลุ่มของลูกน้องกำนันมักจะเดินตามอยู่ชายป่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเสมอผู้ใหญ่สินก็เลยพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องเอามีดหมอที่ลงอาคมไว้เหน็บเอาไว้ที่เอวตลอดเวลาคาดว่าต้องเจอกับเรื่องร้ายๆในไม่ช้าแน่นอนแต่คงจะรอไม่ได้เพราะจะมีชาวบ้านตายมากขึ้นจึงได้รวมมือกับผู้ใหญ่และชาวบ้านในหมู่บ้านอื่นๆให้ระวังตัวห้ามออกไปไหนมาไหนลำพังโดยเฉพาะในป่าตัวผู้ใหญ่สินเองในช่วงดึกของค่ำคืนนั้นก็เดินดิ่งข้ามหมู่บ้านตรงไปที่เรือนของกำนันพอเข้าไปถึงเขตเรือนหลังใหญ่ก็รู้สึกว่ามีอาคมนั้นปกคลุมไปจนทั่วแค่นี้ก็แน่ชัดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรแต่ว่าอาคมนั้นไม่สามารถที่จะสะกดกั้นผู้ใหญ่สินได้เดินเลยเข้าไปจนถึงหน้าตัวเรือนก็พบกับชาวบ้านที่บอกว่าคล้ายคนที่มีวิชาอาคมยืนจังก้ายิ้มหลารออยู่ก่อนแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องถามอะไรกันมากมายชายวัยกลางคนนั้นเดินก้าวออกมาแล้วก็ลงไปคานสี่เท้ากลายไปเป็นเสือสมิงตัวไม่ใหญ่มากนักเทียบกับร่างที่สูงใหญ่กำยำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบของผู้ใหญ่สินที่ร่างออกลายพลาดก่อนไปทั่วทั้งร่างลายไปทั่วทั้งตัวไม่ต่างกับเสือสมิงนั้นแต่ว่าไม่ได้กลายเป็นเสือไปด้วยพุ่งกระโจนเข้าใส่กันแบบไม่มีใครยอมใคร ท่ามกลางสายตาของลูกน้องกำนันที่แอบมองกันอยู่บนเรือนร่างของคนกับเสือผลัดกันเหวี่ยงกระเด็นไปมาไม่มีใครด้อยไปกว่าใครจนเวลาผ่านไปครู่ใหญ่ๆต่างก็อ่อนแรงกันลงไปทั้งคู่แต่เสือสมิงนั้นเริ่มจะส่งเสียงร้องคำรามลั่นขู่เพื่อจะให้อีกฝ่ายนั้นยอมแพ้เพราะดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเพียงพล้ำให้กับใครได้ง่ายๆบาดแผลของทั้งคู่ไม่มีให้พบเห็นแต่ผู้ใหญ่สินเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดจาอะไรมากมายนักพุ่งตรงก็ใส่อีกครั้งแบบไม่ให้หายใจหายคอจนมีเสียงร้องออกมาอีกครั้งแต่มันเป็นเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดมีดลงอาคมของผู้ใหญ่สินชักออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปเปิดทวารจนมิดจนเสือสมิงนั้นมันดิ้นพล่านลนลานที่จะหนีหนังที่หยาบเหนียวกับถูกทิ่มแทงเข้าไปได้และถูกทิ่มแทงเข้าไปอีกหลายจุดที่ลำคอหลังจากที่ทวารเปิดออกก็ไม่เหนียวอีกต่อไปเพื่อไม่ให้หนีรอดไปได้มีเสียงวิ่งกันดังโครมคามลงมาจากเรือนเมื่อเห็นว่าเสือสมิงนั้นกำลังจะเสียท่าผู้ใหญ่สินกระหน่ำแทงเข้าไปจนเห็นว่ามันแน่นิ่งไปจึงได้หยุดและออกมายืนหอบอยู่ใกล้ๆร่างที่ค่อยๆกลับกลายคืนมาเป็นคนอีกครั้งแต่ว่ามันกลับคืนมาเป็นคนได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นลูกสมุนพวกนั้นก็วิ่งหนีหายเงียบกันไปจนหมดแล้วปล่อยให้เสือสมิงนั้นนอนตายอยู่ที่หน้าเรือนนั่นเองก่อนฟ้าสางเจ้าหน้าที่จากอำเภอพร้อมกับกำนันและเศรษฐีที่หายตัวไปนานและลูกสมุนบางส่วนก็บุกเข้ามาจับตัวผู้ใหญ่สินถึงบนเรือนขณะที่ยังหลับอยู่และได้พากันไปที่เรือนของกำนันข้อหาฆ่าคนตายโดยมีชาวบ้านที่รู้ข่าวตามไปด้วยหลายคนเมื่อไปถึงก็ต้องพากันตกตะลึงกับภาพที่เห็นคนที่ว่าถูกผู้ใหญ่สินฆ่าตายนั้นมันเป็นครึ่งคนครึ่งเสือคืนร่างไม่ครบกำนันกับพวกถึงกับหน้าซีดเพราะมีชาวบ้านแจ้งต่อว่าชายผู้ที่เห็นนั้นมันกลายเป็นเสือแล้วเข้าไปลากเอาชาวบ้านไปฆ่าตายหลายรายในป่าไม่รู้ว่ากำนันเป็นผู้ที่ใช้ให้ไปหรือไม่เพราะต่างก็รู้กันดีว่าชายผู้นั้นเข้ามาอยู่ที่เรือนของกำนันจนกำนันทำท่าอึกอักพูดไม่ออกผู้ใหญ่สินก็ถูกปล่อยตัวไปในที่สุดตัวกำนันเองก็ไม่มีหลักฐานที่เจ้าหน้าที่จะเอาผิดได้แต่ก็อยู่ในพื้นที่ต่ออีกไม่ได้ทั้งตัวเศรษฐีและกำนันเองที่น่าจะมีส่วนพาชายเสือสมิงนั้นเข้ามาคงจะมาจัดการกับผู้ใหญ่สินก่อนที่จะแยกย้ายกันสายตาที่จ้องมองกำนันกับเศรษฐีคนนั้นของผู้ใหญ่สินที่แม้จะไม่พูดแต่ก็ทำเอาทั้งสองถึงกับสะดุ้งเฮือกไม่กล้าสบตาหลังจากนั้นก็พากันแยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นกันหมดไม่กล้ากลับมาเหยียบย่ำที่นั่นอีกเลย